ขอสวัสดีด้วยนะฮะ เราอยู่ใน NONY Channel ฮะ เราอยู่ใน เอ็ม ซี อะไรวะ
เอ็ม ซี
คุ
คูซ่าคูซ่า
คุนะฮะ โอ้ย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 
คูซ่า
เอ้ยดาดาออกมาก่อน ออกมาไกลๆก่อน แล้วนี่มาหาเราเร็ว นะฮะ เอ็ม ซี คุนะฮะ หรือเปล่า พี่เขาชื่ออะไรนะ
กูกูกู
ไฮดา
กู
อะไร
กู
เออ เอ็ม ซี กุนะฮะ
กูกูเคยู
กูซ่า
นะฮะ นี่ก็คือที่แจกของฟรีนะฮะ อ่า นี่มี plugin เยอะแยะนะฮะ plugin ธนูสายฟ้านะฮะ
ปะเต้ ไข่
plugin ยิงธนูนะฮะ ระเบิดธนูระเบิดนะฮะ plugin ปืนนะฮะ แล้วก็ plugin ธนู
เออ
เออ
ของของบกครับ
ของบวกพันไม่มี
เอ
เออสายฟ้า มันก็คือกิจกรรมของเซิร์ฟนะฮะ
เอ
พี วี พี ฮะ
สังคมดีครับสังคมดี
สังคมดีฮะ
ดีชิบหายเลยเนี่ยกูนอนสดเลยเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs> นี่ก็คือแบบ อ่า ธนูสายธนูนะฮะ ดูนะฮะ ดูไว้เป็นตาฮะ
อ่าฮะ
เออนั้นตามเรามา ตามเรามา เร็วๆ
ครับครับนะครับ
นี่เราจะพามาวัดนะ เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวาน
วัดวัดเก๊วัด
ไหนครับ
วัดเก
เก๊
วัดเกนะ วัดเก <laughs> โอ้ย
อุ้ยใครเขียนวะไอ้สัตว์
เออช่วยด้วย ดักก้อนคุณดักก้อนครับขออนุญาตสัก
เอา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 แดนนี่เป็นไรแดน
ที่มีคนไล่โอ้โห
โอ้มีคนไล่โปรโมทอยู่ เอาเอายิงใส่เราทำไมอะ
เมื่อ
<laughs> โดนแท็กดาว
สังคมโคตรดีเลย
ไปเหอะดาปะ นี่นะฮะ บ้านเก่าผมนะฮะ
จะร้องไห้
บ้านเก่าผม โอเคโอเคโอเคนะฮะ มันก็มีอะไรนิดๆหน่อยๆฮะ ไปเจอกันพักสองเดี๋ยวครับ สวัสดีฮะ